ปาโถพี่น้องเอ้ย หนึ่งปูครับ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกันในช่องของพรานศักดิ์ พาเลาะท่งนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันส่องไกลบ่ได้ครับกล้องยามมื้อคืนของกับผมกับบ่ค่อยชัดปานใด มื้อนี้มาพาพ่อแม่พี่น้องมาจับปูครับพี่น้อง เอา เป็นปูที่ โอ้รถปั่นไม่ไหมครับ รถปั่นหน้าเนาะครับเนาะ ขอจับไปเรื่อยก่อน เออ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  อ๋อพวกนี้ตัวหนึ่งไม่ได้ลืมปุ่นฮะนี่ จับไปเรื่อยก่อนนะพี่น้องเด้อ นี่มันอยู่ลักษณะแบบนี้พี่น้องครับ เดี๋ยวเห็นมาเนาะฮะเนี่ยเนาะ น้ำขึ้น อ๋อปึ๊บเข้าไป นะครับ จึง เพิ่นกำลังเห็นหน้าปังครับพี่น้อง ปั่นหน้าหรือว่าเพิ่นสิไถไถหน้ากับว่าแม่นแต่ว่าเพิ่นใส่รถปั่นครับผม ค่อยไปเรื่อยๆซะก่อนครับ นี่ขึ้นมาเรื่อยๆดอกเพราะว่า เอ่อสูบเพิ่นสูบน้ำใส่หน้าเรียบร้อยแล้วนี่จังซี่ วันนี้ก็ใส่รถปั่น ปั่น ขี้ดินให้มันแตกละเอียด นะครับ แล้ววันที่นี่ก็ มันถมหูปูซะแล้ว ปูได้ไต่ขึ้นพี่น้อง นี่ไต่ขึ้นมาลักษณะจังซี่เลยนี่ บ่ต้องได้ก้นยาก ปึ๊บเอาเลย นี่ ใส่กับขู่ไปซะก่อน หากินแบบง่ายๆครับพี่น้องครับ แต่ว่าต้องลงลุยขี้ตมจังน้อยหนึ่ง หากินน้ำคำน้ำขึ้นนี่แหละพี่น้องครับ แต่ว่าบางต้องเก้ไม่เป็นแต่มีข้องหนูแต่บุข้องหนูเขานี่เบิ้งอยู่ เลาะไปเบิ่งน้ำกันในเรื่อยๆสักคนพี่น้องครับ โอ้โห ต้องพูดมันยังเรียนเรียนทวนๆอยู่โอ้ยเอาปูกับพ่อปู เจ้ามันยังเรียนทวนๆอยู่ นี่ ไต่ขึ้นมาแล้วตัวนี้ ปูหน้าครับพี่น้อง เออ เอาแบบสดๆ นี่ตัวนึงเฮ้ยเขาหู เอาอันนี้มันอยู่ข้าง เอ่อข้างถนนข้างทางข้างกันแท้มันก็เลยหูยังไม่ได้ถม ยังที่ดิดยังคิดอันนี้ก็มีพี่น้อง ตอนนี้บ้านเอาบ้านใส่เป้าหมาย <laughs> ไป เดี๋ยวหาปูมันก่อน คือลงไว้เลยท่านมาน้องนี่พี่น้องเฮ้ยบัด โอ้ยเป็นหูเก่าพ่อนี่ผม นั่น เอามึงตัวมาอีก โอ้เดี๋ยวผมหาไปอีกเรื่อยๆจักหน่อยจักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไป เออเออ ไป ว้าตัวนี้ ไหมเออ เออ อ่า เครื่องกวนไฟกับพร้อมกัน ทางนี้กำลังนอนผิงแดดอยู่ครับผม ทางนี้กำลังเลาะกำลังเล็มอยู่ บ้า อีกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ปาโถพี่น้องเอ้ย หนึ่งปูครับ เจออยู่ข้างล่าง ไม่ผงชูรสนะครับเนาะ มาครับมา พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับแต่ว่าตอนนี้ โอ้ยหิว เจอเล็กเจอน้อยครับผม หลังจากที่ไป แม่แบง ขับไปเลย ว้า ตำบักหุ่งครับพี่น้อง อืมอืม โอ้ ปูกับมันดี พี่น้อง ดู มันคักเลย พริกสดๆหน่วยหนึ่งครับผม ผักชี อันนี้เป็นผักเอ่อผักชีลาวเด้อครับพี่น้องเด้อ ผักชีจีนคนละอย่างหนึ่ง ว้า เนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งจ้าๆครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้ ตัวนี้เป็นตัวแม่นะครับ เนี่ย พร้อมกับตำบักหุ่ง มามามากินด้วยกันครับพี่น้องครับ โอ้มัน อือ โอ้ย เมนูหนึ่งปู ใส่ผักผงชูรสครับ เนื้อเปียง อืม อืม นะครับ ผักแก้มกับบ่มีหลาย ก็มีแต่ พริกเผา นะครับเนาะก็เป็น ผักขี้คือว่านะครับพี่น้องครับโอ้ยเจ้าส่วนนี้เป็น หอมหัวใหญ่ครับ ตัวทึกมันนี่เป็นจังเหี้ยครับ มันหรือบ่มัน โอ้ยมันอยู่ เรีย แซ่บพี่น้องแซ่บบัดเนี้ย อืม ก็สุดท้ายนี่ขอฝากไว้ไว้นี้ครับเว้ยพี่น้องเด้อ ทุกผู้ทุกคนครับ ซึ่งที่ว่าแม่บ้านของผมเนี่ยเพิ่นไปเฮ็ดงาน เอ่ออยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยแล้ว นี่เจ้าน้อยกลับมา พ่อแม่พี่น้องก็จะได้เห็นนะครับเนาะ จังหวัดติดตามติดตามเลยรับชมนำกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ แม่บ้านของผมเนี่ยไปเฮ็ดงาน อยู่ทางกรุงเทพหรือว่าทาง จังหวัดนนทบุรีนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องอาจจะเห็นเร็วๆนี้ นะครับ จังใดจังใดติดตามได้รับชมครับผม พรานศักดิ์ พาเลาะท่ง สองปูเก้าครับพี่น้อง ถ้าว่าแฟนครับได้เห็นได้รับชมนี่ เห็นตอนสุดท้ายครับ เพราะว่าแม่บ้านของผมอ่ะ ไปเฮ็ดงานอยู่ จังหวัด นนทบุรี ตอนนี้เห็นแต่ผมผู้เดียวครับสวัสดีครับ มามากินน้ำกัน เนี่ยผัวปูไหม